มาทำความรู้จักสนาม Silverstone กันก่อนที่จะมีการแข่งขัน MotoGP ในสัปดาห์หน้านะครับ ซึ่งถือได้ว่าเป็นสนามที่ 7 ของฤดูกาล 2025 นี้ วันนี้ผม Pratan Land Channel จะพามาทำความรู้จักสนามแห่งนี้กันครับ ก่อนอื่นมาเริ่มกันกับตัวสนาม Silverstone ก่อนเลยนะครับ ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งสนามในตำนานที่อยู่คู่กับ MotoGP มาอย่างยาวนานตั้งแต่ปี 1977 นะครับ ก็ระยะทางของสนามอยู่ที่ 5.9 กิโลเมตรนะครับ ประกอบด้วยโค้งซ้าย 8 โค้ง และโค้งขวา 10 โค้ง รวมกันเป็น 18 โค้งนั่นเองครับ พูดถึงเกี่ยวกับเหตุการณ์และภาพมันๆของสนาม Silverstone กันบ้างสำหรับตัวผม Pratan Land นะครับ ขอยกให้ในปี 2019 เลย ฤดูกาลนั้นเป็นการชิงชัยกันระหว่างมาร์ค มาร์เควสและอเล็กลินนะครับ เหตุการณ์ในครั้งนั้นมาร์ค มาร์เควสนั้นขึ้นนำตลอดนะครับ ก่อนที่จะถูกอเล็กลินตอนนั้นขับให้กับทางทีมของซูซูกินะครับ มาเฉือนเอาชนะคว้าชัยไปได้ที่ Silverstone โดยเวลาที่ห่างกับมาร์ค มาร์เควสเพียงแค่ 0.013 วินาทีนั่นเอง โอ้โห เป็นมาร์ค มาร์เควสนี่เจ็บใจมากเลยนะครับ สำหรับการแข่งขันสนามที่ 7 ที่กำลังจะเกิดขึ้นนี้นะครับ ก็มาพูดถึงในส่วนของ home race บ้างนะครับ ในปีนี้นะครับ home race ในรุ่น MotoGP ไม่มีใครแต่มีในรุ่นของ Moto2 นะครับ อย่างเจค ดิกสันนั่นเองนะครับ ก็ต้องรอดูว่าเจค ดิกสันเขาจะสามารถคว้าชัยใน home race ไปได้หรือเปล่าต้องรอติดตามชมครับ สุดท้ายนี้นะครับ คิดว่าใครจะคว้าชัยไปในสนาม Silverstone ครั้งนี้ คิดเห็นยังไงคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ กับผม Pratan Land Channel ครับ